Bum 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 bum.
จะหลุดก็ได้นะ
เออเห็นไหมต้องพูดแบบว่าอาจจะหลุดก็ได้แต่กูอยากหลุดมากเลย
มึงเห็นไอ้รูปเกาะกงเนี่ยนั่งเกาะกงเนี่ยกูเห็นมีคนตัดต่อเอารูปเบสมาใส่อะ
เห็นไหมไอ้เชี่ยกูโดนลึกแน่เลย
ทองทองทอง
เฮ้ยของดี
30
ไอเจแม่งมือไม่ทอง
อุ้ย
ทองทองทอง โอ้
40
โอ้
โอ้โห โอ้โห
ค่อนข้างจะลึก
50
แล้วตัวไม่ต้องใส่ประจำตัวได้ใส่ของโบเนียก็ได้ถ้ามีอะ
ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเกินไปไล่สัตว์60
ก็ เก็บเศษแรกเอา
หมื่นเพชร
เฮ้ย มึงอะไรโฮนโทปาสเมื่อกี้นี่ดีเนี่ย
ที่ผมใฝ่ฝัน
มาใส่ให้อเวนเทอรีนได้
โอ้โหไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยลึกสุด
ไอ้เฮียเด็ดโลดเอาไว้80ไอ้เฮีย
ศึกตัดสิน
กูควรกดทีละโลหรือว่า
นี่แหละ
ก็ติดไปเลย
ไปเลยสิเลย
กดทีไปเลยใช่ไหมได้อะ
เอาแล้ว
เฮ้ย ผ่านเล่นดีว่ะ
เออ
หลุดเถอะไอ้เหี้ยกู
เดี๋ยวนี้สองทอง
ทอง
ขอหลุดเถอะ
ทองไหม
สองทอง
ทอง
อุ้ยไม่เอาสองทองไอ้เหี้ยหลุดเถอะหลุดให้กูเถอะขอร้องได้
เอ้ย
ก็ได้ Robin แล้วก็ได้หลุดเลทได้ไง
เอ้ย โอ้โห
ชิง
โอ้
โอ้ออกเยอะซะด้วย
ชิงชิง
โอ้ย
ลุ้นลุ้นเลยลุ้นเลย
ไป
หลุดเวลา
ไปเลยไปเลย
โอ้
หลุดเวลา
เออ
นี่ไงหลุดเวลา
ไอ้เหี้ยแล้วตู้หน้ากูว่าจะมันลุ้นปลายฟ้าว่ากูจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ก่อน80 เก็บทัน
โอ้นั้นน่ะหลุดแน่นอน
เออเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ตัวที่กูอยากได้มันจะหลุดไอ้เหี้ย
กูว่าเก็บทันนะเว้ย
มีนากูจะไม่ผิดอ่ะ
มึงไทยของโทปาสมันจะเล่นกับไอ้นั่นได้อาชิรอนได้
เอออันนั้นกูรู้อยู่ไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่ใส่
ไม่อยากใส่
กูหาแทบตายอ่ะกูมีอยู่อันเดียว เออมันกำลังร้องเพลงเลย
อ้ายเหี้ยเพชรกูเหลือ53อีก
จากหมื่นไหนเฮีย
เออไอ้เหี้ยอายเกี้ยงเนาะ
เหลือ10 เม็ดเว้ย
ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ได้อายุกูเลยเหี้ย
ตู้หน้าหลุดแน่นอน